วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปกลับมาเล่นใหม่ได้อะไรบ้างนะครับผม นี่ก็เป็น ID ที่ผมแบบว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ ก็เป็น ID ที่นานมากนะ นี่ก็จะมี login นะครับ นี่เพิ่งเข้ามาไม่ทำ quest อะไรสักอย่างนะครับ มันก็จะได้โบนัสเคลียร์30 ตัวนะครับบวกกับอันนี้นะ แล้วก็ เราก็จะได้เหมือน quest อันนั้นเลย แต่ว่าอันเนี้ยเราจะได้น้อยกว่า อันไอผู้เล่นมือใหม่นะ แต่ทุกคนดูตั๋วดิ ผู้เล่นมือใหม่ตั๋วจะได้เยอะกว่านะครับ ถ้าเป็น ID ใหม่ๆเงี้ยมันจะได้ตั๋วเยอะกว่า แต่เนี้ย เป็น200เพชร ถ้าเทียบอ่ะเอ้ยผมว่าเฮ้ยผู้กลับมาเล่นใหม่นี่มันดีนะเนี่ยทุกคนดูดิ ได้กบ9ดาวด้วยอ่ะ เฮ้ยหรือว่าดีกว่าวะเนี่ย ที่ดีกว่าของผู้เล่นใหม่อีกนะเนี่ย เออจริง เขาเหมือนจะให้ความสำคัญกับผู้กลับมาเล่นนะเนี่ย ผมว่ามันให้ดีกว่าอีกนะ เพราะว่า มันให้กบ9ดาวเนี่ย ซึ่งไอดีใหม่ไม่ได้นะ ได้มากสุดก็แค่กบ hyper นะครับ แล้วถ้าเทียบตั๋วกันผมมองว่า ไอดีใหม่จะได้ตั๋วเยอะกว่าก็จริง แต่ว่ามันจะมีส่วนเสริมตรงนี้ก็คือ ruby 200นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวครับกินของแก้วนะครับ แล้วก็จะมีแพ็คลดราคาที่จะมาขายเรานะครับ เข้ามาปั๊บเราเขาขายเราเลยนะครับ ก็คือแพ็ค199ที่จะลุ้นแสงมืด การันตีแสงมืดนะ ได้แน่นอนนะครับ เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็จะได้200เพชรนะ อันนี้คือการันตีแสงมืดว่าจะลุ้นได้1ตัวแน่นอนนะครับ แต่โอกาสออกก็อย่างที่รู้กันนะว่ามันน้อยนะครับ ถ้าคุณอยากมองไปที่สล็อตอย่างเงี้ยโอกาสออก 12.5 นะครับ คือเท่ากับ ไอ้99 บาทเลยนะครับ แต่ว่าผมมองว่าที่จริงอ่ะ ถ้าในตู้เนี้ยถ้าคนเล็งอ่ะ มันก็เล็งได้2ตัวนะครับ ก็คือบาวอันนี้นะ กับสล็อตนะครับ ถามว่าผู้เล่นใหม่เติมคุ้มไหม ผมมองว่าคุ้มนะ 199 บาท ผมมองว่าการันตีแสงมืดด้วย ถ้าได้โอกาสออกมัน 25% เลยนะครับ ก็คือ1ใน4นะ 2 ตัวนี้นะ รวมกันนะครับ ผมเลยมองว่าถ้าได้1ใน2ก็ดี แต่ผมมีบาวไกลทองอยู่แล้ว เนี่ย แม็กไปแล้วด้วยนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยน่าเปิดละ คือถึงได้มามันก็ ได้มาก็ดีอะแต่มันก็โอกาสน้อยน้อยอะ แต่ถ้าพูดถึงว่ามันได้คุ้มไหมผมว่ามองว่าคุ้มมากนะ ถ้าสำหรับสายเติมเนี่ยเพราะว่ามันได้200เพชรด้วยนะครับ ได้กบ hyper 2เนี่ย แล้วก็ได้นี่ด้วยนะครับเลียวนาร์ดแถมของเหลืองนั่นแหละ <laughs> มันได้200เพชรเนี่ย ผมว่า199เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะ มันได้ทั้งแสงมืด ได้ทั้งเพชร แล้วก็ได้ทั้ง กบ hyper นะครับ แต่ก็ นั่นแหละนะครับ แล้วแต่ ผมก็ไม่เติมนั่นแหละนะครับ เรามาลองดูกลับมาเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตให้ไอดีนี้เยอะๆหน่อยแล้วกันนะ ช่วงนี้ ผมไม่ได้ย่อย ผมต้องทำลุงเคก่อนตอนเนี้ยเพราะว่าทำไป210แล้ว ต้องทำลุงเคก่อน นี่ก็ย่อยไปนะ กบแดงผมคงไม่ได้ใช้หรอกมั้งคงไม่ได้หรอก กาชา โอ้โห โคตรเหลือง มีอะไรอีกเนี่ย รับหมดเลยนะ โอเคเดี๋ยวไป TP กันให้ดูหน่อยละกันนะครับ เอดีนี้ก็คือแบบว่า ไม่เล่นมาน่าจะเกือบปีแล้วมั้งเนี่ย ไม่ถึงปีเดี๋ยวน่าจะประมาณ6 เดือน นะไม่ได้อัปเดตความคืบหน้าอะไรเลยนะครับ นี่ reset ลีกใหม่เลยนะครับ go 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 นะครับ นี่เราก็ตบไหวชิวนะ <laughs> auto ไป ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำไอดีนี้ต่อเดี๋ยว คอมเมนต์บอกมาได้นะผมจะได้ทำนะ พอดีว่าลองเข้ามาเล่นๆนะ มันมีแจกอะไรอย่างนี้ก็น่าสนใจดีนะ ตอนนี้ผมมีกบ9ดาว1ตัวปะก็ได้นี่ก็เป็น2ผมอาจจะทำ เดี๋ยวนะขอดูก่อน อาจจะทำม็อบ ไม่ขอดูก่อนสิ มันมี1มี1จริงด้วยนะ ไป ขำๆ นี่ปล่อยออโต้ได้เลยนะ เราชิวเว้ย ตบไก่นี่แหละ <laughs> ตบไอดีไก่นี่แหละง่ายสุดละ เรียบร้อย <laughs> ชิวๆหมอนอยู่ไหน นี่เอาขึ้นแรงอย่างรวดเร็ว 20 คนแน่นๆให้ไวเลย ผมว่าถ้า stream ดีไหมในไอดีเนี่ย น่า stream อยู่นะเนี่ย ไป โห ชิวๆว่ะ แต่ถ้าใครอยากให้ผม stream ก็คอมเมนต์บอกได้นะ หรือว่าอยากให้ผมทำดีๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ กลับมาเล่นนี่ก็ดีนะ ผมมองว่าก็คุ้มนะ หยุดเล่นไป 20 กว่าวันแล้วก็ได้กบ9ดาว1ตัว ผมว่าโอเคนะ ก็ไม่แย่ แถมตัวก็ แอบตกเมตาไปเยอะอยู่ ตัวแบบ ค่อนข้างเหลืองอยู่นิดนึง แต่มันก็มีตัวที่ใช้งานได้ดีอยู่ก็คือตัว9ดาว ผมว่าผมใช้ตัว9ดาว หน้าเดียวเลยดีกว่า แล้วผมทำหน้าเดียวให้มันสุดไปเลยดีไหม ผมใช้5ตัวแล้วทำให้มันสุดไปเลยดีกว่า เดี๋ยวมาปั้นให้ดูกันนะ ขอดูก่อนว่าพอจะมีเกียร์ที่โยกได้ไหม แต่แรกมันก็จะเยอะ แต่ถามว่าได้ไหม ได้นะเนี่ยทำเป็นเล่น ผมน่าจะโยกเกียร์ให้ไทจิ ผมโยกอันนี้ใส่แล้วใส่เป็น ผมว่าเฮ้ยได้อยู่ผมทำ5ตัวดีกว่า เอาเกียร์สุดเลย เดี๋ยวผมขอโยกเกียร์สักครู่นะ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ จากที่ผมเสียไป2เพชรฟรีนะครับ ผมก็ได้รู้ว่า ไม่ต้องโยกหรอก เพราะว่า มันค่อนข้างจะดีที่สุดละ เท่าที่ผมดูนะครับ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ดีสุดละอันนี้นะ เพราะว่ามันจะช่วยลดแร่นะ ไม่งั้นเนี่ยถึง5ตัวก็เหนื่อยนะ ผมตั้งไว้5ตัวปฏิป้องกันผม ไม่ โอเค 5ตัวพอนะทีมป้องกัน เหลืองเลย ไม่มีเกียร์ช่องกลางดีๆนะ แต่เนี้ยจะดีสุดแล้วแหละ ถ้าโยกก็ เลือดจะน้อยไปหน่อยนะครับ เลือดจะน้อยมาก ซึ่งไม่ค่อยดี ไป ไหวไหม ไหวชิว <laughs> ขึ้นลีกรัวๆ5ตัวก็ได้แหละถึงมีตัวบินก็ไม่หวั่น ตัวต่อไปทำม็อบหรือไทจิ ไวๆเลย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยไวมาก เอาไป ให้5เพชรไปให้หมดเลย คุณไหวกับผมเหรอแค่นั้นแหละทำเหมือนไหวแต่ไม่ไหวนะ เหมือนจะไหวแต่ไม่ไหวนะ แต่ข้อเสียของคอมนี้เลยก็คือโดนหยุด5วิ ไม่มีการหยุด5วิด้วยถ้ามีบอสมือแล้วน่าจะมีการหยุดได้อยู่ แต่ก็ชนะเหมือนเดิม โอ้โหตัวโคตรเก่ากึกยังเล่นอยู่เหรอเนี่ย ตัวโคตรเก่าอ่ะ โอ้โหชิวเลย มันน่าจะไปเริ่มตึงตอนอยู่เพชรนะ เดี๋ยวเริ่มตึงแล้ว เรียบร้อย โอ้โห กลับมา โอ้โหมาได้45เฮ้ย ให้ผมอีก15งั้นก็ไปดีครับมันให้ผมอีกผมก็ไปดิ ตอนแรกนึกว่าจบแต่ยังไม่จบ เรื่องราวมันอีกยาวไกล เดี๋ยวม็อบมีรอบสังหารอยู่เดี๋ยวมันก็ตาย ม็อบนี้ต้องจำเป็นนะถ้าไม่ใส่ตัวกันบินเนี่ย ม็อบนี้แบบว่ายืนหนึ่งอ่ะ มีรอบสังหารเนี่ยไปฆ่าตัวบิน เนี่ยคืออันนี้ขนาดแบบว่าใส่เกียร์รถแรกนะยังสั่งไม่ค่อยจะพอเลยนะดูดิ นี่ขนาดเช็คแค่5ตัวเนี่ย นี่เห็นไหม ตัวบินตายเองโดนม็อบล่อสังหาร เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันกระเด็นตายละ ติดล่อสังหารหน่อยเพื่อน ตายคามาตาไปเลย ล่อสังหาร ล่อสังหารหน่อย โอ้ต้องกดอมตะเหรอ ไม่งั้นน่าจะบึ้ม นี่ไงตายซะ เฮ้ยเขายื้อจัด เขายื้อจัดเขายื้อจัด โอ้เกือบแห้ง เฮ้ย ตัวบินนี่ก็แอบเหลืองอยู่เลยเนี่ย โอ้โห แป๊บเลย ขออนุญาตใส่กันบินเลย การบินตัวเดียวเอาอยู่ไหมเนี่ย สองเลย การดินกลัวเอาไม่อยู่ตัวเดียวอ่ะ ให้สอง ขออนุญาตเล่นมือเลย มาสองตัวมาดิ มา เอ้า เขาโดนจุด5วิแล้วไปเลย โอ้คุณสัตว์เตรียมลั่น โอ้ยนี่ก็แต่ไม่น่าตึง ออโต้ไปแล้ว ไม่ตึงนะ เนี่ยโอ้โหโดนผมเลยอย่างนี้โดนเลย โดนนะโดนนะ โอ้บวก22แต้มนิ่มๆ ไป ชิวชิว ไง ยังไม่ตึงนะต้องไปถึงทองหนึ่งก่อนนะเทส3เงี้ยแล้วเริ่มแบบว่า ออโต้อย่างงี้ไม่ค่อยได้แล้ว ต้องปรับคอมใหม่เลยอะ ปรับเกียร์ปรับคอม ไม่ไหวหรอกไม่ไหว ไม่ไหวไหมเนี่ยผมอะ ไม่ไหวผมไม่ไหวเปล่า เฮ้ย ต้องใช้เทมแล้วเหรอเนี่ย ตึงนะเนี่ย โอ้โหตึงมาก แต่ก็เหลืองอยู่ดี ไปไป ไปซะไป แร่ไม่พอเรียก โหแล้วตัวบินเขาขึ้นอืดอะเนี่ย ตัวบินนี่เขาน่าจะกินเยอะนะขึ้นอืดจัดนะครับ ว่าจะเดินมาเปลี่ยนละเจ้า โคตรขึ้นอืด ไป ผมว่ามีแค่5ตัวนี้แหละที่ผมมองว่ายังแบบ เล่นดีอยู่ตอนเนี้ย น่าใช้แค่5ตัวนี้แหละ แต่เกียร์ต้องถึงกว่านี้แฮะ รู้สึกเกียร์ไม่ค่อยถึงเลยอะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวไว้มา stream แล้วกันเนาะเดี๋ยวรอดูกันว่า กระแสตอบรับเป็นยังไงนะครับถ้ากระแสตอบรับดีเดี๋ยวผมมา stream แล้วกันเนาะ โอเคครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ